ดูลูกนี้กันแล้วนะครับนี่ ก็หลายตัวแล้วนะครับ ลูกนี้ ส่วนมากจะเป็นปลาดุกเนื้ออ่อนนะครับ โอ้โห โอ้โห ได้มากกันเว้ย 4 โล
นี่นะครับ ปลาที่ได้ทั้งหมดของวันนี้นะครับ ก็ได้ 6 กิโลกว่าๆ หักตะกร้าออกแล้วก็ยังเหลือ 6 กิโล 4 นะครับ
สวัสดีครับผม พบกับช่องวิถีคนป่าพรุควนเคร็งนะครับ วันนี้ผมก็มาดูไซดักปลากันแล้วนะครับผม เพราะว่าเมื่อวานฝนตกหนัก ผมไปตัดกระจูดอยู่ พี่โทรไปว่าไซตกให้มาแลไซก่อน ผมก็เลยรีบมานะครับ ยังโอบอยู่เลย วิ่งเล็กเดียว เดี๋ยวมาดูไซกันนะครับ ว่าจะตกจริงไหมนะครับผม แลลูกแรกกันนะครับผม ว่าจะตกไหม ได้นะครับ ได้สองตัวนะครับ ลูกแรก ปลาดุกกับปลาช่อนเชย แต่ว่าปลาช่อนเชยกัดปลาดุกเป็นแผลหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเอาปลาออกก่อนนะครับผม ผมไซขึ้นฟองอยู่นะครับ ไม่รู้เป็นปลาอะไร โอ้โห เป็นปลาดุกนะครับ โอ้โห สวยมากๆ เลย ตัวสวยนะครับ ปลาดุกตัวใหญ่เลย นั่นลูกนั่นก็ขึ้นฟองอยู่นะครับ ลูกนี้ก็ขึ้นฟองอยู่ ลูกนู้นก็ขึ้นฟองอยู่นะครับผม ก็มีลุ้นนะครับ ขึ้นฟองอยู่สามหน่วยแล้วนะครับ ลูกที่สองที่ผมว่าขึ้นฟองอยู่นะครับผม ก็ได้สองตัวนะครับ เป็นปลาช่อนเชยหนึ่งตัว ปลาดุกเนื้ออ่อนหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวมาแลลูกนี้กันนะครับ ที่ขึ้นฟอง อยู่ใกล้กันเลย โอ้โห น้ำลึกมากๆ นะครับ ได้นะครับ โอ้ ก็ได้สองตัวแล้วนะครับ ปลาดุกหนึ่งตัว ปลาช่อนเชยหนึ่งตัวแล้วนะครับ ลูกนี้ ลูกนี้มีไซมีดินนะครับ ไม่รู้ปลาอะไร โอ้ เยอะนะครับ โอ้โห ต้องเอาไซขึ้นเรือก่อน โอ้โห เยอะมากๆ ครับ โอ้โห เฉพาะลูกนี้ก็เป็นโลเหลือเลยผมว่า เดี๋ยวก็มีออกไปสองตัวนะครับ ติดอาหน้า ออกทางอาหน้า เพิ่งเข้านะวะครับ ก็เลยปลาออกได้ นี่นะครับ โอ้โห ดุกตัวใหญ่ๆ เลยนะครับผม ปลาดุกห้าตัว ปลาช่อนชัยสองตัวนะครับ แต่ว่าเสียดายใส่จมน้ำ ปลาตายไปสองตัวแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปดูลูกอื่นกันต่อนะครับ ลูกนี้กันแล้วนะครับผม นี่ปลาธรรมชาตินะครับผม ไม่ได้จับปลาใส่ไว้นะครับผม ปลาจากธรรมชาติ อื้อหือ เต็มแล้วนะครับลูกนี้ ได้หลายตัวแล้วนะครับ ได้ปลาดุกกี่ตัว ปลาดุกสี่ตัวนะครับ ปลาช่อนชัยหนึ่งตัว ปลาทับหนึ่งตัวนะครับ นี่ลูกนี้ก็เป็น 1 กิโลหวาแล้วนะครับ นี่มาดูลูกนี้กันแล้วนะครับ ใส่มีดินอยู่ โอ้โห ดุกสองแล้วนะครับ แล้วก็ลูกปลาสองสามตัว โอ้โห ถูกเกือบทุกลูกเลยนะครับวันนี้ ฝนตกหนักนะครับเมื่อวัน เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับ นี่ลูกนี้ใส่เป็นฟองแล้วก็นวลๆ อยู่นะครับผม เหมือนปลาขาว แต่ว่ามันแปลกๆ นะครับ เพราะว่าถ้าปลาขาวมันจะดิ้นผิดกัน อันนี้ดิ้นแบบยวบยวบยวบ ผมว่าน่าจะงูแล้ว จริงนะครับ ตัวใหญ่เลย โอ้ สองตัวเนาะ มันนะครับ ใจปั๊บลูกนี้เข้าสองตัวเต็มใจเลย น่าจะกินปลาดุกไปเสียแล้วนะครับผม เดี๋ยวเอางูออกก่อนนะครับ ดูลูกนี้กันแล้วนะครับนี่ ก็หลายตัวแล้วนะครับลูกนี้ ส่วนมากจะเป็นปลาดุกเนื้ออ่อนนะครับ ก็ห้าตัวแล้วนะครับลูกนี้ เดี๋ยวเอาปลาออกก่อนนะครับผม นี่นะครับผม คนที่โทรบอกไว้มาแลไซนี่ ไซถูก นี่มาแลของพี่ทักกันนะครับ โอ้โห ได้มากกันเว้ย 4 โลได้จ้ะ 4 โลเหลือจ้ะ
มาครับ มาเลย นี่มาเร็ว
โอ้โห จังเว้ย นี่ตัวนี้อะไรจิกเลย ตายเลย
ไม่รู้ อยู่นี่ ตีหน่วยนี่มันเป็น อันตกตีหน่วยนี่
ตีหน่วยเนาะ ได้จังเตี้ยเลย ลูกนี้กันนะครับผม ของผม เดี๋ยวตอดลักมาเลยก็ได้ เดี๋ยว อันนี้อู้เลย <laughs> ไม่มีไหม
ดุกเอาดุกโจรไม่ไหวตัว
<laughs> นึกว่าไล่ตัวนะ
นึกว่าไล่ตัว นำเป็นคน
<laughs> นี่นะครับ ลูกสุดท้ายก็ได้สามตัวนะครับ เป็นปลาตัวเล็กๆ นะครับ เพราะว่าใส่ตา 4 เซนครึ่งนะครับผม เดี๋ยวไปดูปลากันที่บ้านนะครับ ว่าทั้งหมดได้กี่กิโล
ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับผม นี่คือปลาทั้งหมดที่ได้ของวันนี้นะครับ ก็ได้เป็นปลาดุกเป็นส่วนมากนะครับผม แล้วก็ได้เป็นปลาช่อนไชนะครับ นี่ตัวนี้ก็ปลาดุกตัวใหญ่เลยนะครับผม ตัวนี้ก็ใหญ่นะครับ เกือบๆ ครึ่งกิโลนะครับผมว่า เป็นปลาดุกเนื้ออ่อนนะครับผม นี่ตะกร้าก็ 2 ขีดนะครับ เดี๋ยวผมจะชั่งปลาทั้งหมดให้ดูนะครับผม ก็ได้ 6 กิโล 6 นะครับ หักตะกร้าออกแล้วก็ยังเหลือ 6 กิโล 4 นะครับผม ถือว่าเยอะนะครับ วันนี้ได้ใส่ 20 ลูกนะครับ ฝนก็ตกหนักด้วยนะครับผม ถ้าฝนไม่ตกหนักก็ไม่ได้เยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะชั่งปลาดุกให้ดูนะครับ เฉพาะปลาดุกว่าวันนี้ได้กี่กิโลนะครับผม ก็ได้ 4 กิโล 2 นะครับ หักตะกร้าออกแล้วก็ยังเหลือ 4 กิโลนะครับ โอ้โห ใช้ได้นะครับวันนี้ 4 กิโล ถือว่าใช้ได้นะครับ ใส่ 20 ลูก นี่ก็เป็นปลาช่อนไชที่เหลือนะครับ กับลูกปลา ปลาก็มีแม่ค้ามาซื้อนะครับ ปลาดุกตัวใหญ่ๆ ก็กิโลละ 120 บาท ตัวเล็กก็กิโลละ 100 นะครับ แต่ผมขายไม่หมดนะครับ จะแบ่งไว้ทำกับข้าวด้วยสักนิดนะครับผม ก็อย่าลืมฝากติดตามช่องวิถีคนป่าพรุควนเคร็งด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม